อืม อืม โอ้สุดยอดพี่น้องเอ้ย เอามาครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวโจ้อีสานออนซอนสิพามาเบิ่งเมนูแซ่บๆนะครับผม หมกหมูสามชั้นใส่เห็ดเข็มทองครับมื้อนี้วัสดุอุปกรณ์ นี่ครับ ก็สิมีเห็ด เข็มทองนะครับผมแล้วก็มีเห็ด เอิ้นเห็ดหยังเกาะ
เห็ดออรินจิ
อ่านี่ครับ เครื่องไม้เครื่องมือ นี่ครับ วัสดุ อ่ะ ลงมือเลยครับพี่น้องมื้อนี้ อันดับแรกเราก็ ตำบักพริกก่อนนะครับเนาะ ครับ บักพริกกะ ใส่ กะตะไคร้นำครับผมตะไคร้ ตะไคร้บ้านเฮานี่ล่ะปลูกไว้นะครับ ก็สิมีหัวหอมกับ บักพริกแดงครับผม คือไผเอาสิเอาบักพริก หน่วยเขียวๆก็ได้ครับผม เอาใส่เกลือจักหน่อยก่อน เมนูมื้อนี้ ง่ายๆครับ เป็นหมกเห็ด ใส่หมูสามชั้นหรือว่า สามชั้น เห็ดเข็มทองนะครับผม มื้อนี้ฝีมือภรรยาครับเอา เฮ็ดให้แซ่บเด้อมื้อนี้ เอาเราตำให้มันแหลกก่อนจักหน่อยครับ ก็ใส่หัวหอมลงไป อันนี้คือน้ำยานางเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ น้ำยานางนี่ก็ คั้นเรียบร้อยครับผมนี่ครับ เขียวอุ้มลุ่มนะครับนี่ครับเพิ่มความหอมความนัว นะครับ น้ำยานางแล้วก็สิมีข้าวเบื่อนะครับผม นี่ครับเอาบักพริกใส่
บุบบุพอ เดี๋ยวลูกกินด้วยไม่ได้
อันนี้แล้วแต่ผู้ใดมักเผ็ดมักบ่เผ็ดครับใส่น้อยใส่หลายก็แล้วแต่มักครับอันนี้เฮ็ดให้
อืม
ลูกสาวลูกชายกินนำครับก็เลยต้อง ใส่บ่เผ็ดปานใดครับ ก็ตำพอส่ำนี้ล่ะพี่น้องบ่ต้องตำแหลกหลายครับ ให้มันมีเครื่องให้มันเห็น เป็นชิ้นเป็นตอนนะครับ นี่ล่ะ อืม แค่ตำบักพริกก็ กลิ่นหอมแล้วครับ พู้นน่ะ อืม นี่ครับ
เออต่อไปตำข้าวเบื่อ
เอาเราตำบักพริกเสร็จก็ตำข้าวเบื่อต่อพี่น้อง
ต้องใส่ข้าวเบื่อเพราะอะไร เพิ่มความนัว
ข้าวเบื่อมันก็เฮ็ดให้ นัวนะครับผม
ให้เหนียว
ให้เหนียวหนึนะนัว หอม เป็นข้าว
เดี๋ยวเพิ่นสิว่าข้าวเบื่อคือเป็นสีนี่บอกเพิ่นแหน่
ข้าวเบื่อเป็น เป็นข้าว อั่น ข้าวก่ำเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ข้าวเบื่อข้าวก่ำครับ เอา เอ้ยหอมหินๆครับพี่น้อง หอม ตำดังเลยขนาดบ่ทันได้ใส่ไผ่เลยนี่ บ่ทันได้ข้างหม้อหอมแล้วครับ
พักไว้ก่อน แยกไว้ก่อน
อืม เอา
เดี๋ยวแล้ว
ตอนนี้เราก็ ตำบักพริกตำข้าวเบือ แยกไว้นะครับ ต่อไปก็สิเอาไป ผสมนะครับคนใส่หม้อ ให้เข้ากันครับพี่น้อง เอาครับตอนนี้เราก็ เอาข้าวเบือนะครับผม เอาแช่น้ำยานางไว้ก่อนจักหน่อยครับให้มันละลาย นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็สิเป็นการ เอาบักพริก มาคั่วก่อนครับผม รวนหมูก่อนพี่น้องเฮ็ดให้หมูมัน สุกก่อนจักหน่อยครับ คั่วให้มันเข้า เข้าเครื่องกับ บักพริกครับให้มันเข้าพริกเข้าเกลือ นะครับ นี่ครับเฮ็ดให้มันเข้าพริกเข้าเกลือก่อนเราจั่งเอา เอาเห็ดเอาผัก ลงไปใส่นะครับ แล้วก็จั่งปรุงนะครับรสชาติตามใจชอบ ก็สิใส่น้ำยานางที่ ผสมไว้กับข้าวเบือครับนี่ครับ เทลงไปเลย อืม หอมนัวๆ เป็นตาแซ่บแรงพี่น้องเอ้ย ต่อไปก็ เอาเห็ดใส่เลยครับพี่น้องครับ หมูได้ที่แล้ว เอาเดี๋ยวมันก็ยุบลงนะครับ เอาคนให้เข้ากันครับพี่น้อง
อืมใส่ปลาร้าจักหน่อย
น้ำปลาร้าปรุงสุกครับ
อืม
เอาใส่หลายมันจะได้นัวๆครับผงนัวครับ อืม หอมหินๆเลยพี่น้องเอ้ย
ปรุงรสหน่อยหนึ่ง
เอา เอ้ยรสดี เครื่องปรุง แซ่บๆครับส่ำนี้ก็ถือว่า สุดยอดแล้วพี่น้อง นี่แหละบ่ต้องใส่หยังหลายหยังมากมายดอก เอาส่ำนี้ล่ะเฮ็ด เฮ็ดกินง่ายๆครับ เอาต่อไปเราก็ทิ้งไว้จักหน่อยก่อนเนาะให้มันเข้าพริกเข้าเกลือ แล้วจั่งเอาผักใส่ครับบัดนี้ อ้าวครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ได้ที่แล้วครับเข้าพริกเข้าเกลือ นะครับเห็ดก็สุกแล้วต่อไปก็ ลูกโดดครับพี่น้องนี่ครับของแซ่บครับ นี่
อืม
บักพริกบ่เผ็ดเราก็เสริมใส่ครับ อ่ะขั้นตอนสุดท้ายแล้วพี่น้องครับ ใส่ผักครับ
มีหยังแน่นี่
ในนี้ก็สิมี อ่าใบบักกูดนี่ครับ ผักหอมผักหอม นะครับผักกระแยงครับหอมๆ อืมเอาแล้วก็
ใส่ผักตามใจชอบ
ผักอีตูลาวครับแล้วก็มีผักต้นหอมครับเอา
เอา เต็มหม้อเลย
โอ้ยหอมหินๆเลยพี่น้องเอ้ย อืม หอมคักหอมแน่ โอ้ย น้ำลายแตกเลยครับพี่น้อง เอา อืม หอมคักหอมแน่ครับพี่น้อง อาด เป็นตาแซ่บคัก คุณนะ อู้ นี่แหละครับ เมนูบ้านๆนะครับ หมกเห็ดเข็มทองใส่หมูสามชั้นครับ แซ่บๆครับพี่น้อง ไปซิมเบิ่งเลยแซ่บๆครับ อืม หอมหินๆเลยพี่น้องเอ้ย เอา อุ้ย นะ เน้นหมูเน้นหมู อืม ตักกันหมูได้ไหมเอาแต่น้ำ
อืมเน้นผักอืมเสร็จแล้วพอแล้ว
เอา อุ้ย พี่น้องเอ้ย
มีข้าวเหนียวนี่เนาะ
อืด เอาถือไว้เบิ่ง เอา เอา
มีข้าวเหนียวบ่
ซิมให้เบิ่งแซ่บๆเบิ่ง อืม ซิมให้เบิ่งก่อนแซ่บๆพี่น้อง นี่ครับ ฮ้อนบ่เนาะนี่ อืม ออกจากหม้อใหม่ๆเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืม โอ้สุดยอดพี่น้องเอ้ย โอ้ยแซ่บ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 เอา พอละพี่น้อง เอา นี่ละ เมนูนี่ครับ สามารถเอาไปเฮ็ดนำได้เลยครับ นี่ครับ สูตรไผสูตรมันครับ หมกเห็ดเข็มทองใส่หมูสามชั้นครับ สูตรบ่าวโจ้อีสานออนซอนแซ่บแท้แน่นอนครับ